หน่วยวันสำคัญ วันอาสาฬหบูชา และวันเข้าพรรษา
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนกลับมาพบกับคุณครูจอยอีกแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะเราจะเรียนรู้หน่วยการเรียนชื่อวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษานะคะ สำหรับวันอาสาฬหบูชานะคะเป็นวันที่ตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนแปดนะคะเป็นวันที่พระพุทธเจ้านะคะทรงประกาศศาสนาเป็นครั้งแรก โอ้โห โดยแสดงปฐมเทศนาได้แก่ธรรมจักกัปปวัตตนสูตรนะคะและยังเป็นวันที่เกิดพระรัตนตรัยครบทั้งสามประการคือพระพุทธพระธรรมและก็พระสงฆ์อีกด้วยค่ะสำหรับวันเข้าพรรษานะคะ ไหนเด็กๆคนไหนได้ไปวัดบ้างคะ สำหรับวันเข้าพรรษานะคะเราก็จะไปทำบุญที่วัดกันนะคะแล้วก็เป็นวันที่ เรานะคะถวายผ้าอาบน้ำฝนให้กับพระสงฆ์ด้วยนะคะสำหรับปีนี้ทางโรงเรียนของเรานะคะไม่ได้ไป ทำบุญที่วัดนะคะเพราะว่าเกิดจากสถานการณ์โควิดนะคะทำให้โรงเรียนไม่ได้เปิดนะคะก็เลยไม่ได้มีกิจกรรมไปถวายเทียนพรรษาที่วัดนะคะสำหรับ สัปดาห์นี้นะคะคุณครูได้มีใบงานให้กับเด็กๆนะคะซึ่งใบงานนะคะคุณครูได้แจกให้กับเด็กๆไปแล้ว มีใบงานใบที่หนึ่งดังนี้ค่ะ
สำหรับใบงานนะคะจะมีทั้งหมด แปด แผ่นนะคะ ให้เด็กๆระบายสีตามจินตนาการให้สวยงามนะคะ แล้วก็ถ้าแผ่นไหนมีรอยปะนะคะ ก็ให้เด็กๆใช้ดินสอลากเส้นตามรอยปะให้สวยงามนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจอย ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ